วัดหอคำ อีกประมาณ1 นาทีนะฮะหลวงตาบุญชื่นก็จะเริ่มเดินธุดงค์นะครับออกจากวัดหอคำแล้วนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศนะฮะ คณะศรัทธาเนี่ยนั่งรอกันอยู่นะครับ นี่โอ้โหซ้อนกัน3 แถวเลยนะฮะนี่และด้านหน้าเนี่ยไหลไปหน้าถนนเลยนะครับ ไปจนถึงถนนใหญ่แล้วมั้งป่านนี้นะฮะ นี่ก็ท่านกำลังเมตตานะฮะให้พรพวกอสม นะฮะก่อนที่จะเดินออกอีกประตูหนึ่งนะฮะไปโปรดญาติโยม นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะเช้าวันนี้ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยโอ้โห แดดร่มลมตกนะแต่ลมยังไม่ตกตอนนี้นะฮะ ฟ้าเนี่ยมีเมฆปกคลุมแต่ว่า ก็ไม่แน่ใจว่าจะตกหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าทรงสภาพแบบนี้เนี่ยก็น่าจะดีนะฮะ น่าจะไม่ร้อนอ่ะเดี๋ยวไปชมกันนะฮะ นี่ฮะเราอยู่บริเวณศาลาประชารวมใจของวัดหอคำ คราวนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นท่านเริ่ม นะครับเดิน ออกจาริกธุดงค์ต่อแล้วนะฮะ สำหรับท่านที่ รออยู่ด้านหน้านะฮะหรือว่าในเส้นทางเนี่ยก็ขอให้สวมใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้
ยืดตัวตรงนะครับยืดตัวตรงขึ้นนะครับ
แถวนี้นะครับเดี๋ยวหลวงปู่ไปเสร็จแล้วช่วยเคลียร์พื้นที่เคลียร์เก้าอี้ให้รถไปหน่อยนะเพราะรถในขบวนจะไปได้ขอบคุณมากฮะ
ยกไม่ไหวจับไว้ก็ได้ครับ
นี่ฮะรถในขบวนก็ตั้งแถวรอแล้วนะฮะแหมคันเหลืองเนี่ยจ่อมาแล้ว นะฮะแล้วก็รถหน่วยกู้ภัยบัวขาว
นั่งหลายแถวแล้วหลวงตาจะเข้าหัวให้ไม่ได้นะครับ
นี่ก็ต้องขอขอบคุณนะเจ้าหน้าที่นะครับหน่วยกู้ภัยนะฮะ มีหลายหน่วยงานนะฮะมีทั้งกู้ภัยบัวขาวนี่กู้ภัยอโศกมากันตั้งแต่เช้ามืดนะครับมาช่วยกัน เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะฮะผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ยกขึ้นเลยครับ
รวมถึงเจ้าที่อสมนะฮะมาอำนวยความสะดวกกัน
ยกเลยครับยก
คณะกรรมการวัดหอคำนี่ก็เข้มแข็งจริงนะฮะชาวบ้าน ชาวช่องนี่ฮะกลุ่มแม่บ้านเนี่ยมาทำอาหารเลี้ยงกันนะฮะเมื่อวานนี้ ก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย วันนี้นี่นะฮะภาพนี่บอกเลยว่า อิ่มเอิบใจกันตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ พี่ขอผู้ชายช่วยเคลียร์เก้าอี้ให้สักสองคนนะรถเข้าไม่ได้คนจอดขวางอยู่นะ อ๋อกำลังเก็บแล้วเนาะ นี่ฮะต้องขอขอบคุณฮะพี่ๆน้าๆป้าๆอสมแหมเข้มแข็งกันจริงๆนะฮะเนี่ยหน้าตาสดใสอิ่มบุญกันทุกคนนะฮะ ไม่ต้องไปเกาหลีแล้วนะ แหมหน้าใสสวยแต่เช้าเลย ว่า
เชิญชวนไม่ต้องไปเกาหลีแล้ว
นี่ฮะ แหมดอกไม้ ขนมนมต่างๆนี่เตรียมมาโต้โหรอถวายกันเต็มไปหมดเลยนะฮะ นี่แหละฮะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนี่เตรียมรถเข็นกันแล้วฮะนี่โหรถประจำตำแหน่งจริงๆเลยคันนี้นี่ประจำตำแหน่งในขบวนนะฮะ โอ้โหแล้วนี่สุดลูกหูลูกตาไปหน้าถนนใหญ่แล้วตอนนี้โอ้โห ตาจันไปสำรวจมายังครับสวัสดีฮะ ตาจันนะ ไปสำรวจมายังว่าคนเยอะขนาดไหนเช้านี้
เยอะครับ
เยอะนะครับ สวัสดีพี่วุฒิด้วยฮะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.แม่ใจจังหวัดพะเยา นี่ก็นะฮะวันหยุดก็เดินทางกันมาเป็นลูกศิษย์หลวงตาบุญชื่น เดี๋ยววันนี้เนี่ยใช้ยกน้ำให้เข็ดเลยนะ
ตัวตรงๆไว้ครับตั้งตัวตรงๆไว้ไม่ต้องก้มนะครับเดี๋ยวผมไปโดนหลวงตานะครับ พวงมาลัยดอกไม้
ลูกศิษย์ลูกหาก็ต้องมีการเดินบอกกันตลอดทั้งวันโอ้พูดกันคอจะแตกนะฮะ บางคนพิมพ์มาบอกทำไมไม่บอกเขาให้ยกสองมือทำไมไม่บอกเขาทำไมไม่บอกเขาโอ้โหเขาเดินบอกกันไม่รู้กี่สิบคน นะฮะนี่
ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
โอ้โห ลุงมาใส่หน้ารถให้
การจราจร ไม่ได้ครับไม้นะครับนำไปบูชาพระที่บ้านได้เลยนะครับ เอาไป
28ครับ
ราศี แหมแล้วขณะนี้เนี่ยต้องบอกว่าพระพิรุณทำท่าจะโปรยน้ำมนต์แล้วนะฮะ มาแล้วฮะพระพิรุณพรมน้ำมนต์ให้แล้วมา 2-3 เม็ดแล้วอ้าวสบายดีนะฮะเช้านี้ไม่ต้องร้อน แหมแต่ไม่ต้องตกมาหนักนะตกเบาๆพอ ท้องมีที่รถมีนมเมื่อกี้เอานมมา นม นมมา มีนมเอานมมาเร็วเอานมมาให้คนท้อง
ให้คนท้องนะครับ
น้ำดื่มด้วยน้ำดื่มมีไหมพี่ เมื่อกี้ไม่มีใครถวายเนาะน้ำดื่มเนี่ยมีพี่น้ำดื่มพี่วันหยิบน้ำดื่มให้คนท้องหน่อย อ้าวนี่ฮะพี่กู้ภัยบัวขาวนี่โอ้โหวิ่งกันใหญ่นะฮะเอาน้ำมาด้วยนั่นแหละฮะน้ำนมขนมอ้าวจัดไปนะฮะมีผลไม้ไหมครับเช้าๆยังไม่มีเนาะ นมให้อีกเลยครับนมพี่เอานมให้อีกเลยเอานมให้หมดเลยนะ
ครับนมคนท้องนะ
น้องผู้หญิงเอานมเอาวานนมหน่อยพี่แมมจัดหน่อยโอ้โหไม่เห็นพี่แมมนั่นแหละคนท้อง เอาให้หิ้วกลับบ้านให้หนักไปเลย อยากท้องดีนักนะฮะแม่หลวงตาท่านเห็นคนท้องไม่ได้เลยท่านเมตตามากเห็นคนท้องนี่แบกกลับไปให้หลังแอ่นไปเลย นี่คือภาพบรรยากาศสดๆฮะเช้าวันนี้ผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ เราก็ยังคงนำเสนอเรื่องราวความศรัทธาอย่างต่อเนื่องนะครับ โอ้แล้วนี่หมู่บ้านนี้นี่เข้มแข็งจริงมาเดินตามกันนี่โอ้โห หลายหมู่บ้านนี่ไม่มีอย่างนี้นะเนี่ยแม่เพิ่งเห็นบรรยากาศแบบนี้นานแล้วนะฮะ เดี๋ยวให้เดินกันสัก3 กิโลพอนะฮะ ถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวขาจะล้า <laughs>
แต่หมดเขตเราใหญ่
นี่เดินตามได้แต่ไม่ต้องไปตามฝนมาเดินด้วยนะโอ้เอาเมฆมาบังก็พอแล้ว แน่นอนจริงนะฮะ คณะศรัทธาที่นี่นะครับ นี่ลูกศิษย์ลูกหาก็ต้องเดินบอกนะฮะเดินช่วยกันนะฮะเป็นสะพานบุญ นะยกของต้องประเคนสองมือนะฮะต้องทำยังไงข้อห้ามอะไรเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาก็เดินบอกกันอยู่ตลอดเส้นทางนะฮะ บางคนก็ไม่รู้นะฮะ สวัสดีครับ อ๋อเนี่ยครับเพิ่งจะออกจากวัดครับดูแล้วฮะกำลัง Facebook Live อยู่ครับผมนะฮะเดี๋ยวจะบอกเส้นทางให้นะครับผมเข้าไปชมนะครับ แหมโทรมาหลวงตาถึงไหนแล้วแหมไม่ยอมเปิดดูกำลังไลฟ์สดกันอยู่ แล้วครับนี่แรงศรัทธาในวันนี้เยอะจริงๆนะฮะ อ้าวนี่ฮะมัคคทายกนะฮะในขบวนเราเนี่ยอาจารย์ จากเชียงใหม่เนี่ยก็มานั่งรอกราบไหว้ด้วย นี่ฮะมีขนมมีนมโอ้นี่มีน้ำมีมาม่ามีนมด้วยโอ้โหนำมาถวายกัน นะฮะใครมีของก็มาถวายใครไม่มีก็มานั่งกราบไหว้ขอพรได้ไม่จำเป็นจะต้องโอ้โหไปซื้อนู่นซื้อนี่มาเอาตามกำลังเราเพราะของต่างๆที่เอามาถวายท่านก็เอาไปทำทานอยู่แล้วนะฮะท่านเอาไปแจกหมดท่านไม่ได้เอาไปไหน หลายคนบอกโอ้โหวันหนึ่งไม่รู้กี่คันรถเอาไปไหนกันเนี่ยนะก็รับชมกันบ้างนะฮะเขาไปแจกกันตรงไหนยังไง อ่ะอีกประมาณ ไม่ถึง10 เมตรนะฮะก็จะถึงถนนใหญ่แล้วนะฮะนี่ มีเจ้าหน้าที่นะฮะน้องๆหน่วยกู้ภัยเนี่ย มาอำนวยความสะดวกกันนะครับ ต้องบอกว่ากำลังหลักของเราเนี่ยได้จากพี่ๆน้องๆหน่วยกู้ภัยทั้งนั้นนะในตลอดเส้นทางนะฮะ มีการแตะมือผลัดมือกันนะฮะอยู่เขตพื้นที่ไหนหน่วยกู้ภัยเขตพื้นที่นั้นก็จะมาอำนวยความสะดวกมาช่วยยกน้ำยกนมนี่เป็นอีกหนึ่งหน่วยนะฮะรวมใจกาฬสินธุ์ ชุดสีส้มๆนี่ บางคนบอกปภไม่ใช่นะฮะนี่หน่วยกู้ภัยรวมใจกาฬสินธุ์
ยกครับยกครับยกครับ
กู้ภัยอโศกเนี่ยมานั่งเรียงกันอยู่นะ โอ้โหแล้ววันนี้นี่ต้องบอกว่าคณะศรัทธาเนี่ยฮะ นั่งรอกันอยู่เต็มถนนไปหมดเลยนะฮะ เรากำลังจะ เข้าสู่ถนนหลักแล้วนะฮะ อันนี้เป็นถนนอะไรฮะเส้นนี้
ถนน กุฉินารายณ์ห้วยผึ้งครับ
กุสินารายณ์ห้วยพึ่งนะฮะแหมเป็นถนนหลวงหมายเลขเท่าไหร่จำได้ไหม
ครับผม ตอนนี้จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้นะฮะนี่เส้นเราตรงไปเนี่ยไปไหนเนี่ยเส้นนี้
<laughs> ต้องขอโทษ ตรงไปนี่จะเข้าไปตัวอำเภอกุฉินารายณ์ครับ
อ๋อเราตรงเข้านะฮะ
ครับเราจะผ่าน
อำเภอกุฉินารายณ์
กุฉินารายณ์ แล้วก็ ไป วัด จะผ่านวัดป่าราชพฤกษ์
อ๋อวัดผ่านวัดเส้นนี้ก็คือผ่านวัดป่าราชพฤกษ์เนาะอ้าว
ครับ ครับผม
ใครที่อยู่ในเส้นทางก็มารอกราบไหว้ขอพรได้นี่ขณะนี้เลยวัดมานะครับว่าเลยวัดหอคำมาก็เป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยา35นะครับหรือว่าวัดคำโรงเรียนคำกั้งนะฮะ นี่ฮะมา เดี๋ยวช่วยกันยกใส่หน้ารถคันเหลืองเลยนะครับอ้าวลุกได้เลยฮะลุกเลยลุกเลยนะครับแม่ครับยกใส่รถคันเหลืองเลยฮะช่วยกันเนาะ แม่เพราะว่ากำลังนะฮะคนมาช่วยยกก็ มี น้อยนะฮะเช้าๆนี่ยังมากันไม่ครบนะฮะน้องๆหน่วยกู้ภัยเอาใส่ได้เลยครับยกใส่เลยฮะใส่หน้ารถคันเหลืองเลยครับช่วยกันครับมา นี่ฮะ นี่ฮะภาพบรรยากาศนี่ต้องบอกว่านี่ข้างหลังเป็นแบบนี้นะฮะอย่างนี้กันทุกวัน นะครับ กลุ่มญาติธรรมก็มาเดินตามนะฮะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยหน่วยต่างๆก็มาเดินนะฮะ ช่วยเหลือกัน ไม่ใส่รถคันเหลืองเมื่อกี้ก็บอกให้ใส่รถคันเหลือง เนี่ยโอ้โหรถเหลืองขนาดนี้ ว่าไงจ๊ะ
น้ำปูต้องแช่ไหม
ไม่แช่น้ำแข็ง
ไม่แช่ใช่ไหม
ไม่แช่ไม่แช่
ไม่ดีอ่ะ
เปิดยัง
เมื่อกี้เปิดแล้วมันเข้ากันตรงเนี้ย ดังมาก
เปิดใหม่ไม่เป็นไรโอเค จัดไปเลยฮะพี่ฝนลองเทสซิไมค์ดังไหมฮะ ลองทดสอบสิ ดังเร่งลำโพงหน่อยฮะ โอเคฮะดังเสียงใสครับพี่จัดไปฮะนี่เสียงสาวๆนี่ไม่ใช่ใครนะฮะเสียงสาวหล่อเรา นะฮะนี่พี่แหม่มนะจัดแต่เช้าเลยนะฮะน้ำแข็งนี่ลงมาอัดเต็มเหยียดเลยนะฮะ อ้าวนี่น้องๆนะฮะหน่วยกู้ภัยมูลนิธิเจ้าปู่บัวขาวก็เดินเก็บน้ำนี่เป็นภาพบรรยากาศแบบนี้ทุกวันนะฮะตอนนี้นี่เก็บกันง่ายหน่อยแต่ว่าตอนแดดเปรี้ยงๆนี่ก็บอกไว้เลยว่าโอ้โหเหงื่อนี่ไหลยันน่อง นะฮะนี่เขาทำงานกันร่วมกันได้ดีนะหน่วยกู้ภัยที่นี่นะโอ้ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะเดี๋ยวก็มันจะยุ่งนิดนึงช่วงเช้าๆเนี่ยผมไลฟ์สดได้ยาวไม่ได้เดี๋ยวจะต้องไปภารกิจก่อน นะฮะหลายๆเรื่องหลายๆราวนะฮะ นี่ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วด้วยโอ้โหสบายแล้ววันนี้นะฮะไม่ร้อนแต่ก็เปียก นี่ฮะรถในขบวนมารอขนน้ำก็มีกันนะฮะ จะเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าไม่ได้หน่วยกู้ภัยเนี่ย การทำงานนะฮะก็เหนื่อย ถามว่าเหนื่อยตรงไหนก็คือไม่มีคนมาขนน้ำนะครับขนขนมนมเนยต่างๆเนี่ยนะฮะไปจัดตั้งโรงทานแล้วก็ไปแจกตามจุดต่างๆ ซึ่งถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นนะฮะเราได้ต่อยอดบุญนะครับหลายท่านเนี่ยนำน้ำดื่มนะฮะขนมนมเนยมาถวาย หลวงตาบุญชื่นนะครับท่านก็จะนำ ให้กู้ภัยเนี่ยเก็บขึ้นรถแล้วก็ไปบริจาคตามจุดต่างๆนะฮะ ไม่ว่าเป็นโรงเรียนนะครับรพสตเป็นหน่วยงานราชการต่างๆนะครับวัดต่างๆเนี่ยที่นำไปบริจาคนะฮะ วันหนึ่งเนี่ยหลายสิบคันรถนะฮะที่ของหลายๆท่านเนี่ยนำมาถวายหลวงตาบุญชื่น ต้องบอกเลยว่า ไม่ได้เอาไปไหนเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีหน่วยกู้ภัยพวกนี้นะฮะมาช่วยขนไปบริจาคเนี่ยสิ่งของต่างๆจะถูกกองอยู่นะฮะแล้วก็จะให้เจ้าของคนที่มาถวายท่านเนี่ยนำกลับไปนะครับเป็นทานกลับไปเวนคืนกลับไปเลยนะฮะนี่คือเป็นที่มาของว่าถ้าไม่มีหน่วยกู้ภัยมาช่วยนะฮะหน่วยกู้ภัยในพื้นที่มาช่วยเนี่ยนะครับจะไม่มีการส่งต่อบุญนะครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆเช้าวันนี้นะฮะบริเวณทางเข้าวัดหอคำนะฮะ อำเภอ กุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะตำนานเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือเนี่ยอยู่จังหวัดนี้นะฮะ หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือใครเคยฟังหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมก็ฟังประจำเพราะอยู่กับคนแก่ตลอด คนเฒ่าคนแก่ก็จะเปิดฟังกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมปิดเบรกกันไว้เท่านี้ก่อนนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะสวัสดีทุกท่านครับ